ทำไมต้องรู้ระหว่างพัดลมไฟบ้านกับพัดลมโซลาร์เซลล์อันไหนจะประหยัดและคุ้มค่ากว่ากัน มาดูพัดลม 3 ตัวนี้นะครับ ส่วนขวามือนี้จะเป็นพัดลมไฟบ้านปกตินะครับ ส่วนตัวกลางนี้จะเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ที่ซื้อมาใหม่นะครับ จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนี้จะเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ที่ทำใช้เอง อันนี้ผมยกตัวอย่างพัดลม 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ คือมีพัดลมอยู่แล้วครับ แต่ว่ามอเตอร์มันพัง อันนี้เป็นพัดลมไฟบ้านนะครับ มอเตอร์มันพังครับ แล้วก็จะต้องซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยน ราคามอเตอร์ก็อยู่ประมาณ 300ถึง400 บาทนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนมอเตอร์เสร็จเวลาที่เราจะใช้งาน มันจะต้องเสียบใช้ไฟบ้านใช้งานนะครับ อันนี้ มันจะต้องเสียค่าไฟนะครับ และการเปิดพัดลมไฟบ้านใช้งานนะครับ มันต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 35 บาทก็ตกชั่วโมงหนึ่งประมาณ 20 สตางค์นะครับ แต่ถ้าเราวันหนึ่งเราเปิดใช้งาน 10 ชั่วโมง ก็จะเสียค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 2 บาท บางคนจะบอกว่าวันหนึ่งแค่ 2 บาทเองใช่ครับแค่ 2 บาทเองมันดูไม่แพงใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณเปิดใช้แบบนี้ทุกวันวันละ 2 บาท เดือนหนึ่งจะเท่ากับ 60 บาทนะครับแต่ถ้าเปิดใช้แบบนี้วันละ 10 ชั่วโมงแบบเนี้ยครบ 1 ปี ปีหนึ่งตก 730 บาทต่อปีนะครับ ที่เราจะต้องมาจ่ายค่าไฟนะครับ ข้อเสียก็คือกรณีที่ไฟฟ้ามันดับ ตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ แล้วก็อย่างเวลาที่เราจะพกพาไปไหนครับ อย่างเช่นจะไปกลางทุ่งกลางนาหรือตามต้นไม้ที่เราจะยกไปเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะเสียบใช้งานได้ คงไม่มีใครลากปลั๊กไปถึงขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมคิดการใช้งาน 3 ปีเต็มนะครับ ก็จะมีค่ามอเตอร์ที่เปลี่ยนกับค่าไฟที่ต้องจ่ายครับ ก็จะอยู่ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 บาทนะครับ ยังไม่จบมีคลิปต่อรอรับชมกันนะครับ